เดี๋ยวไปไง
ใส่คนเหยียบระเบิดอยู่ไสครับ อ๋อ ครับผม
มาทางนี้วะ
หารอน้องมาสั่น
เลาะน้องทางไหนอีกทางเลาะน้อง
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เป็นจังไดเนาะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยปลอดภัยเด้อ
หากะการหาเห็ดกะหาในพื้นที่ที่โล่งนะครับ
เดี๋ยวเคยไป
ที่เราเคยไปแล้วก็ คันหม่องใดบ่ฮู้จักอย่าไปครับ
ครับ
มันบ่คุ้มค่าเสี่ยงดอก
เออ
เพราะว่า ซ้ำเห็ด ก็บ่ได้ดูถูกหรอกแต่ว่ามันบ่คุ้มอีหลี
เออ
เออ ซ้ำเงิน100 200เอาซื้อกินดีกว่า
คือ มีทุกปีครับมีทุกปี
เออ
ปีก่อนนั้นก็มีนะครับ
มันเป็นอุบัติเหตุเนาะ
เป็นวีซ่าเจคอน
เออ
ขาขาดครับก่อนหน้านั้นก็มีอีกนะมีอยู่เรื่อยๆครับ คือเขตอุทยานเขตหยังเขาก็พยายามห้ามอยู่ ใส่ครับเขาเหยียบระเบิดอยู่ใส่ครับ
เพราะฉะนั้นฐานพยุงโอ้ หาผัวเอ้ยเขาติดป้ายบอกอยู่
เออ
หมู่เจ้าก็สร้างหมุนเข้าไป บ่ฮู้จัก คันไปกับคนบ่ฮู้จักนี่
คุณเด โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องออกจากป่าเซียวสาเลย
คุณครับ มันมีป้ายอยู่ข้างนี่
โอ้ยตื่นระเบิดมาบัดนี้
เออบ่
โอ้นี่บ่ซอยนี่แท้
ไม่จักเทื่อบ่บุ
ซอยนั่นแท้
ไปเป็นหนีกันเลย
อะ ซอยนั่นล่ะ
นั่นมันก็เป็นอย่างเนี่ย
นี่เด้ รถตัวนี้นี่บ่ แต่ว่าซอยนี่ซอยต้นยุ่ง
น่ะพยุงทอง
บัด
นี่เป็นนี่
ส่วนที่หอดส่วนรถโรงพยาบาลที่เขาถึง
ตัวโรงพยาบาลเขาไปแล้วมั้ง
บ่ครับ
แต่บ่รู้ว่าเขาไปฮอดไกลได้จั่งใดกันนะ
หามเลือดละที่
โอ้ย
นะฮะ ที่กรณีนี่ถ้าเกิดขาขาดนี่ตรงมันสนอ
นี่ครับ แถวนี้เพิ่นบ่ให้เข้ามาเด้นี่ มันมี ทุ่นระเบิด สิมีป้ายแดงๆเตือนหัวกะโหลกเนาะ
รถมาติดลมซะละ
ถามเรามึง อีไสล่ะแม่
แม่คนเหยียบระเบิดอยู่ไสแม่
เขาเหยียบระเบิดได้แม่จะเข้าไปเด้อ บางคนก็ยังบ่ทันได้รู้จักอยู่เด้อ
เออ
มันเข้าไปเฉยอยู่ อีเด้
หำ ใส่ละคนเหยียบระเบิดอยู่ไส
เพิ่นเหยียบระเบิดได้ครับบ่ต้องเข้าไปเด้อออกมาแล้วเด้อมันอันตราย
โอ้เฮ็ด ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงโอ้ คือสิบุ้ม
โอ้ระเบิดระเบิดยังวะโล่งผีวะ
บ่รู้เว้ยอิหยัง
นะฮะ คือโล่งผีนี่ส่วนหลายเป็นใหม่มันผุ ยังทำงานอยู่วะจ้าพุ่ม
มันถ้ามี
มันมีบักอันนี้เนาะ
ชนวนมัน
บักเข็มเข็มมันพร้อมทำงานเนี่ย
เออ บางอันมันก็เก่าอยู่เก่าแต่หนามันแต่ว่าข้างภายในมันน่ะเราบ่รู้จักเนาะ
ส่วนหลายเขตนี่ที่เป็นโล่งผีหลายเนาะ ภาษาทางราชการเขาเอิ้นหยังวะ
ผมก็จำบ่ได้คือกันนะ
<laughs> เป็นแต่โล่งผี นะครับคันเป็นระเบิดตัวนั้นกับบักเขียบเนาะ แต่มันซื้อหยังวะซื้อทางการว่าจำได้แต่แนวจังซี่ไป เอาทายหยังละหุ้นอ่ะ
<laughs> โอ้
วันนั้นป้ายแดงเต็มอยู่นี่นี่นี่นะ นี่นี่
ไปแดงๆ
เขียนจังซี่โอ้ยบอกไว้ก็บ่ฟัง
ปุ่นยังพากันเขามาอยู่นี่ครับ
นี่เห็นเนาะ เนี่ยซูมซูมมึง เออ เอาใส่กันสั่นแล้วซูมมัน
<laughs> ระวังอันตรายจากระเบิดนะครับมา เส้นทางอันยาวไกลครับจักอยู่ไสบัดที่นี่
โอ้ ย อย่ามาติดลมอยู่นี่เด้อ โอ้มีแต่สนามทุ่นระเบิดนะนี่เขตพวกนี้
ยังพากันเขามาอยู่
เขาคือบ่ย่านวะ
สาเหตุบ่กี่บาท มันแห้ง <laughs> บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อแต่ว่ามันก็เป็นความจริง
คือคันหากะหานี่เห็นว่ามันมีแต่สนามทุ่นระเบิดเลยนะ
<laughs> นี่เต็มเลย
ติดเต็มนะครับ
พระเจ้ากูว่าหมดเด้มัน
ครับ เวลาหมู่ผมย่างนี่บ่แม่นว่าย่างซุ่มซี่ซุ่มหาเด้ครับ มีเครื่องตรวจนะตรวจหาระเบิดตรวจหาโลหะนะครับคอยย่างไป เฮ็ดเป็นแนวไป
ฐานไก่หนองมันอยู่ตรงไหนล่ะพี่แต่ว่ารถใหญ่เขาได้ก็มีแต่ทางนี้แหละ
ทางนี้ล่ะ
ที่รถรีเฟอร์จะพ่อจะเขาได้นะ แต่ว่าบ่รู้สิอยู่ไสซะล่ะแม่สุดเลยพี่ กลับ ไปถ่ายอยู่ปากทาง
บ่แม่นดอก
ฐานไก่หนอง
ก็ เส้นว่าหั่นน่ะนะรีเฟอร์คือที่เขา
รีเฟอร์ก็จะเขาได้หยังวะ ปุ่นครับมีได้ทุนระเบิดปะออกไปก่อนก็ได้
เออ
ฐานไก่หนองมันฐานเนี่ยมีรถไปมั้ย
ด้วยฐานนี่
ขอไปเบิ่งก่อนก็ได้เด้อพี่ปะ
ที่เป็นหยัง
เดี๋ยวมาไป ครับ ตอนนี้เขาก็ได้
นำคนเจ็บนะฮะ
ตัว ผู้บาดเจ็บนะครับที่นำตัวผู้บาดเจ็บไป นะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับโชคดีครับที่บ่เป็นหยังหลายครับ
นะครับ ผู้บาดเจ็บก็เป็นผู้ชายนะครับผู้ชายขอสงวนชื่อนามสกุลนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วงที่ เอานำตัวออกมาจากป่าแล้วก็ช่วงเอาขึ้นรถเขาก็
บ่สามารถ
บ่ขอทายนะครับเป็น
เป็นสิทธิ์ของ
สงวนสิทธิ์ของคนป่วยนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้ก็นำขึ้นรถรีเฟอร์แหละครับ
เป็นข้อมูลของทางราชการนะครับเนาะ
ที่ ครับผมก็ที่นำส่งไปยังโรงพยาบาลกันทรลักษ์ครับ
ครับ
นะครับเบื้องต้นนี่ก็ถือว่า
ถือว่าดวงดี
ปลอดภัยดีถือว่าดวงดีครับผม
<laughs> ดวงดี ระเบิดนี่เป็นระเบิดชนิดใดครับที่สอบถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้เนี่ย
ภาษาบ้านๆเขาคือระเบิดปิ่นโตนะครับ นี่ครับ นี่
ไปแล้วบ่คะ
ครับผม
มาแล้วครับมาแล้วออกแล้วครับออกเลย
กลับบ้านเด้อครับกลับบ้านเด้อ
กลับบ้านเด้อบ่คุ้มดอกอีแม่
นี่ครับก็คือเขตสนามทุ่นระเบิดครับผม
มันมีทุ่นระเบิดเนาะ ถ้าเก็บได้ก็คือเก็บหม่องที่มันบ่มีป้ายอะ ป้ายเตือนนะ หรือว่าเขตพื้นที่ทหารเขตพื้นที่ราชการก็
ครับ
บ่ควรที่เข้าไปเนาะ
โอ้โอ้เฮา4x4บ่ล่ะ
<laughs>
<laughs> สิเดียวเลย
ถึงกับสั่นเลยครับกันสั่นซอยบ่ได้เลยครับวันนี้ โอ้มือสั่นเลย
นะครับเบื้องต้น กะ นะครับ ออกเด้อออกเด้อ
ระเบิดระเบิด
นะครับ
ครับผมกำลังนำตัวไปส่งนะครับโรงพยาบาลในเมืองนะ
ครับ
ต้องไปเช็คมึงอาการอีกทีนึงว่ามันสิแตกข้างในบ่นะครับ
ครับผมแรงของระเบิดนะครับมันอาจจะเฮ็ดให้กระดูกข้างใน แตก
แตก
นะครับ
แต่ว่า
ก็รอผลเอ็กซเรย์อีกที่หนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นนั่นคือ
บ่มีแผลฉีกแผลหยัง
บ่มีแผลฉีกขาดนะครับบ่ได้มีเลือดออกนะครับ ก็ถือว่าดวงดีที่ว่ามี เจ้าหน้าที่ทั้งทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ อุทยานป่าไม้เนาะเขาไปซอยเหลือได้ ทันท่วงทีนะครับรวดเร็ว เสียงระเบิดนั้นดังก้องป่าเลยครับนะถามเทบานก่อนเขามาเนี่ยก็ว่าได้ยินแต่เสียงระเบิดว่าซั่น โอ้
โอ้ยผักมา
ลืมถามเลยเหรอเพิ่นหอยพระเอียง
<laughs>
อุ้ยแบบปาฏิหาริย์อีหลีครับ
ส่วนหลายเหยียบระเบิดสิคะ
เลือดบ่ออกเอา
ส่วนหลายนี่เหยียบระเบิดนี่ ขาสิขาดครับขาสิฉีกขาดเลย
ครับ เบิ่งป้ายทะเบียนรถเอาเด้อ พี่น้อง
<laughs> มื้อนี้วันที่16พอดี
ครับ ป้ายทะเบียนยังบอกพี่น้องเนี่ยล่ะ
<laughs> เบิ่งเอาครับตั้งหนาวเด้อ
ได้ล่ะ
โอ้ยเป็นโยกมันเป็นโยก
อย่าถอยเด้อ บ่วิดว่ะ
รถคันนี้มาจอดนี่อย่างนี้เนี่ย
น่าชีวิตนะ นะครับ ก็คือ
ครับทางเขาก็จะเป็นนี่ครับบ่ต้องเข้ามาด้วยครับ <laughs> บอกไว้ก่อน
นะครับ
นะครับมันหลายไล่แล้ว เตือนกันไว้นะครับ
ก็ตอนนั้นผม หมู่ผมก็บ่ได้ไปอันนี้สัมภาษณ์นะครับบ่ได้ไปสอนหยังคนป่วยมากมายครับ เนาะเพราะว่าเฮาให้สิทธิ์ให้เกียรติผู้ป่วยนะครับผู้บาดเจ็บ ก็ถือว่าปลอดภัยดี นะครับปลอดภัยดวงดีแห้งครับดวงดีแบบดวงดีสุดๆครับ ผมว่าหนึ่งในแบบ หนึ่งในล้านเนาะ
<laughs> เหยียบระเบิดแล้วขาบ่ขาดนี่
แมนครับ
ส่วนหลายขาขาดกันครับหลายไล่แล้วครับ
ระเบิดปิ่นโตซับ ทางการมันว่าเอียงวะ ลืม
<laughs>
ต้องไปเรียนหลักสูตร EOD เพิ่ม
<laughs>
นะครับ กลับบ้านกลับซองเด้อพี่น้องเด้อ
กลับบ้านเด้อแม่กลับบ้านเด้อ <laughs> เดี๋ยวยังมันอยู่ติเห็นมั้ยอยู่นี่ โอ้ยบ่เอาเลยนี่ข่อยเมื่อเลยนี่ บ่กินบ่แซ่บเลยล่ะเฮ็ด
ครับ
เห็ดกระตาไม่นี่กินบ่แซ่บเลยล่ะคันมันเป็นหลายกว่านี่
คือเพิ่นมาสองผัวเมียนะครับ ก็ได้เฮ็ดอยู่ประมาณกระตาหนึ่งเนาะ
เกือบเต็มตา
ครับผมโอ้ย ดวงดีดวงดี นะครับ สรุปเหตุการณ์สำหรับมื้อนี้นะครับ เหตุเหยียบระเบิดอยู่ที่ เขตอุทยาน เขาพระวิหารเนาะ เหตุเกิดอยู่ราวๆประมาณ8 โมงนะครับ8 นาฬิกา8 โมงเช้า เป็นผู้ชายอายุราวๆประมาณ30นะครับไป กับภรรยา นะครับ ปรากฏว่าไปเก็บเห็ดแล้วก็เกิดพลาดไปเหยียบกับระเบิดนะซึ่งเป็นเขตสนามทุนเก่านะครับทหารตำรวจนะครับตะเวนชายแดนนี่ยังเขาไปว่างแนวไว้แล้วนะครับหน่วยที่แม็กก็ไปว่างติดป้ายเรียบร้อยแล้วครับ ก็ด้วยความรู้เท่าบ่ถึงการมั้งหรือจังใดก็บ่ฮู้ครับเขาไปในสนามทุนระเบิดเก่า เกิดไปเหยียบ
ระวังนะครับ
เป็นระเบิดปินโต นะ ระเบิดปินโตศัพท์ทางการมันอีหยังบ่จำบ่ได้ นะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บ เล็กน้อยนะฮะ โชคดีถือว่าบ่เป็นอย่างไร ขาบ่ขาดครับบ่มีเลือดออกนะอาจจะกระดูกอาจจะได้รับแรงกระแทกของระเบิดนะครับตอนนี้กำลังนำส่งไปยังโรงพยาบาลกันทรลักษ์ นะก็รอดูอาการ ต่อไป นะฮะ
เอาไปจอดข้างทาง
ครับ ตอนนี้ก็นี่แหละครับ
ไปก่อนเลย
รถรีเฟอร์แหละครับ
ไปถ่ายด้าน
ก็ขอบอกไปยังพี่น้องนะครับเนาะ ที่ว่า มักเขาไปหาเห็ดมักหาของป่านะครับคันเขาไปในป่านะสังเกตได้ดีนะครับกันไปพ้อป้ายสีแดงๆเป็นรูปหัวกะโหลกนะมีกระดูกไขว้กันจังซี่นะครับให้พึงระวังไว้ว่า มองนี่เป็นสนามทุ่นระเบิดเก่านะครับอย่าเข้าไปเด็ดขาด เพราะอันตรายแฮงนะครับเพราะอาจสิบ่ดวงดีคือเพิ่นนี่ก็ได้นะครับ ส่วนหลายถึกนะส่วนหลายขาขาดนะครับลางคนขาขาดแล้วเลือดออกหลายอยู่ไกลมุ้ยไผเข้าไปซอยนะครับ ก็เกิดอาการเสียเลือด จนแบบ ตายได้นะฮะอันนี้ดวงดีเพราะว่าอยู่ใกล้นะครับใกล้ฐานทหาร เขาได้ยินเสียงระเบิดเขาก็ฝากเขาไปซอยนะครับแล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่อุทยาน เขาไปซอย นะครับก็นำออกมาเดี๋ยวจะน้อยเพิ่นก็จะไปโรงพยาบาลแล้วนะฮะ ก็เป็นอย่างไรก็ฝากไว้ครับเห็ดมันก็บ่ได้แซ่บปานใดดอกครับราคาก็บ่ ซ้ำชีวิตเฮาดอกครับ พยายามอย่าเข้าไปนะครับรักษาชีวิตเฮาไว้ นะครับ จะ มื้อนี้ก็ขอรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอให้เพิ่นปลอดภัยครับ
โอเคเนาะ
ไปครับผมขอให้ปลอดภัยครับผม